สวัสดีครับ ออเดอร์ช่วงเย็นครับผม ย่างกันใหม่ๆสวยๆเลยครับ หมูคัดหนังกรอบครับ เกรดคุณภาพ โอ้ สนใจสอบถามได้ครับ 0849612432 ก็หน้าร้านเปิดหน้าร้านแบ่งขายครึ่งตัวนะครับ ช่วงนี้เราจะพิเศษให้ลูกค้าทุกตัวนะครับผม เศรษฐกิจไม่ดีครับ ลูกค้าจะได้มีกำลังซื้อเราก็อยู่ได้ครับ เริ่มต้นราคา 1,500 ถึง 3,000 บาทนะครับ รับรองกรอบตัว ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ